วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำนานท้องถิ่นเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมานานมากแล้ว เรื่องของบ้านหลังหนึ่งที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นด้วยความรัก แต่ตอนจบกลับกลายเป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากๆครับ คำถามนี้แหละครับที่เป็นหัวใจของเรื่องเลย คืออะไรกันแน่ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้บ้านที่เคย แสนจะอบอุ่นหลังนี้ บรรยากาศมันเปลี่ยนไปจนน่าขนลุกขนาดนี้ได้ เดี๋ยวเรามาลองหาคำตอบไปด้วยกันนะครับ ว่าเรื่องของความรักเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องของความกลัวไปได้ยังไง เอาละครับ เรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย ก่อนที่บ้านหลังนี้จะกลายเป็นที่ที่คนเขาพูดถึงกันเรื่องความน่ากลัวเนี่ยนะครับ มันเคยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความฝันและชีวิตที่สงบสุขมาก่อน ลองนึกภาพตามนะครับ บ้านที่ทุกตารางนิ้ว ทุกมุม ถูกสร้างขึ้นมาจากความรักล้วนๆเลย ย้อนกลับไปในปี 1822 นายแพทย์จอห์นทุ่มเททุกอย่างเพื่อสร้างบ้านหลังนี้ให้เป็นเหมือนรังรักของเขากับซาร่าภรรยาสุดที่รัก ที่นี่คือที่ที่พวกเขาวาดฝันว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป แต่แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้สวยงามแบบนั้นตลอดออกไปครับ เมื่อเรื่องราวเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ความสุขต้องหลีกทางให้กับโศกนาฏกรรม และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ค่อยๆ เพาะเชื้อของความน่ากลัวขึ้นมาในบ้านหลังนี้ ไทม์ไลน์นี้สรุปเรื่องราวที่น่าเศร้าได้ชัดเจนมากเลยครับ คือจากบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความหวังในปี 1822 ไม่นานหลังจากนั้นซาร่าก็เสียชีวิตลง ทิ้งไว้แค่บ้านที่ว่างเปล่า และสิ่งที่ตามมาก็คือ ปริศนาของแสงเทียนเล่มหนึ่ง ที่มีคนเห็นว่ามันถูกจุดทิ้งไว้บนหอคอย เหมือนเป็นสัญญาณของความโดดเดี่ยวที่เริ่มต้นขึ้น และมันก็เป็นปริศนาสำคัญที่จะนำเราไปสู่คำตอบของเรื่องทั้งหมดด้วยครับ หลังจากโศกนาฏกรรมครั้งนั้น บ้านทั้งหลังก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับ ความเงียบเหงาที่เคยมี มันค่อยๆ แปรเปลี่ยนเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก ไม่น่าไว้วางใจ และก็นำไปสู่ปรากฏการณ์แปลกๆ ที่เริ่มเกิดขึ้นทีละอย่างสองอย่าง มันเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างตื่นขึ้นมาข้างในกำแพงของบ้านหลังนี้ครับ เป็นตัวตนที่มองไม่เห็นแต่กลับสัมผัสได้ เหมือนบ้านหลังนี้มีชีวิต มีลมหายใจเป็นของตัวเอง และไม่เคยหลับไหลเลยแม้แต่ในคืนที่มืดมิดที่สุด ที่น่าสนใจคือเรื่องแปลกๆ พวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นทีเดียวตูมเดียวนะครับ แต่มันค่อยๆไต่ระดับความน่ากลัวขึ้นไปเรื่อยๆ เริ่มจากเรื่องแปลกๆ อย่างกลิ่นน้ำมันแรงๆ ที่ไม่รู้มาจากไหน จู่ๆก็โชยไปทั่วบ้าน ตามมาด้วยแสงไฟที่ติดๆดับๆเอง และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การปรากฏตัวให้เห็นเป็นรูปร่าง จนมีเด็กคนหนึ่งวิ่งไปบอกแม่ว่า เห็นผู้หญิงยืนอยู่ที่ริมหน้าต่างชั้นบน ประเด็นสำคัญเลยก็คือไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเกิดครั้งเดียวแล้วจบนะครับ แต่มันกลายเป็นเหมือนแพทเทิร์นที่เกิดขึ้นซ้ำๆจนกลายเป็นชื่อเสียงด้านความน่ากลัวของบ้านหลังนี้ไปเลย ใครที่กล้าลองของเข้าไปเนี่ย จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า รู้สึกเหมือนมีคนมองตลอดเวลา รู้สึกเย็นวาบที่สันหลัง จนชาวบ้านแถวนั้นเขาจะเลี่ยงกันเลยครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย และแล้วเราก็มาถึงช่วงคล้ายๆของเรื่องกันแล้วครับ เราจะมาไขปริศนากันว่าทำไม ทำไมเรื่องพวกนี้ถึงเกิดขึ้น ทำไมวิญญาณถึงยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้ มันซ่อนอยู่ในเรื่องเล่าของคนท้องถิ่นที่เขาเล่าต่อๆกันมานี่แหละครับ ตามความเชื่อของคนแถวนั้นนะครับ เขาว่ากันว่าวิญญาณของซาร่าไม่ได้มีความอาฆาตแค้นอะไรเลยนะ แต่เป็นดวงวิญญาณที่ถูกกักขังเอาไว้ คือไปไหนไม่ได้ ติดอยู่ระหว่างโลกคนเป็นกับโลกคนตาย เพราะว่ามีพิธีกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่ง พิธีส่งทางครั้งสุดท้าย มันยังไม่เคยถูกทำขึ้น และนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่น่าเศร้าที่สุดของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ครับ เหตุผลที่ทำให้ซาร่ายังติดอยู่ที่นี่ เป็นเพราะเรื่องที่ดูเรียบง่ายมากๆ นั่นก็คือการที่ไม่มีใครจุดเทียนเพื่อนำทางดวงวิญญาณของเธอ แค่เทียนเล่มเดียวเท่านั้นครับ พิธีกรรมง่ายๆ ที่อาจจะถูกลืมหรือมองข้ามไปนี่แหละ ที่กักขังเธอไว้ในบ้านที่เธอเคยรัก มานานแสนนาน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายเอาไว้ให้เราคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าหากมีใครสักคนจุดเทียนเล่มนั้นขึ้นมาจริง ๆ เรื่องราวที่น่าเศร้านี้จะจบลงไหม แล้วดวงวิญญาณของซาร่าจะได้พบกับความสงบสุขที่รอคอยมาอย่างยาวนานเสียทีหรือเปล่า